สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เดือดอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ไลฟ์สดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นก็ได้โพสต์ด่วนแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ บอกว่าฟ้องคนหาเงินเล่นๆ สัก 4-5 ล้านก่อนนะนะครับ เพราะว่าผู้บริหารและบริษัทในเครือต่างๆ เสื่อมเสีย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกว่าที่แพรวพราวเนี่ยไลฟ์สดโพสต์ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปทำแบบนั้นแบบนี้กับมือที่สาม กับผู้ชายประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ โกกิเพิ่นก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานก็เอาออกมานะครับ พี่น้องนะครับ บ่แม่นเว้าซื่อๆ นะครับ ล่าสุดครับน้องโกกิก็ไลฟ์สดแบบซี้นะครับ น้องโกกิก็บอกว่าไปบอกพี่บิ๊กทำแบบนั้นกับผู้ชายหลังรถ 10 ล้อ หรือว่าหน้ารถอะไรเนี่ย ถ้ามีหลักฐานก็เอาออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าไปมีหยังกันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีหลักฐานให้เอาออกมา แต่ถ้าบ่มีหลักฐานเนี่ย ก็สมควรแล้วที่บอสบิ๊กจะฟ้องกลับซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เอา เกิดหยังขึ้นครับประเด็นนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจอีจี้นะครับ ก็บอกว่าฟ้องสักทีเหอะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สนับสนุนให้ฟ้องนะครับ แล้วก็มี FC หลายคนหลายท่านก็บอกว่า เราจะพูดอะไรต้องมีหลักฐานนะครับพี่น้อง น้องโกกิก็ออกมาเว้าคือกันครับพี่น้อง บอกว่าถ้าพูดลอยๆ ไม่มีหลักฐานเนี่ย ก็อย่าพูดเลยนะครับ เพราะตอนนี้บอสบิ๊กเป็นผู้บริหารแล้วก็มีสปอนเซอร์เยอะประมาณนี้ครับพี่น้อง มีพาร์ทเนอร์เยอะ มันเสื่อมเสียชื่อเสียงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ต้องเลยออกมาปกป้องประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ทาง FC ก็บอกว่าแพรวพราวถ้ามีหลักฐานก็เอาออกมาในส่วนของบอสบิ๊กไปเที่ยวตรงนี้และ บางคนก็บอกว่าก็บอสบิ๊กไปกับนิลุยนี่ เขาก็ไปจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องประมาณนี้ เขาพาลูกน้องไปเลี้ยงไม่ใช่หรอ อะไรประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวไลฟ์สดไปเนี่ย บอสบิ๊กสิฟ้องกลับครับทุกท่านครับ เกิดหยังขึ้นครับ เอา เดือดอีหลีครับพี่น้องนะครับ FC ทั้งสองฝั่งก็เดือดอีหลีครับพี่น้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ